ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาเกี่ยวหญ้านะครับ หญ้าที่มัน ขึ้นมา สูงกว่าต้น ยางนาแล้วนะครับ ท่วมยางนาแล้วก็จะมี มีเนี่ยเครือ เครือเยอะเลยนะครับ เครือมันเครืออะไร เยอะเลย มันมาเกี่ยว ครับก็จะ ตอนนี้มองยังไม่เห็นต้นยางนาแล้ว ที่เกี่ยวไปเมื่อเช้านี้ครับ เกี่ยวไปเมื่อเช้าก็จะ เป็นระเบียบขึ้นนะครับ ก็จะมองเห็นต้นยางนาได้ ดูนะครับเกี่ยวยังไม่หมด ฝั่งนี้ก็ ขึ้นเยอะเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็จะได้เกี่ยวเหมือนกัน ครับก็จะ ประมาณนี้ครับ ก็ ขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยางนาก็ ติดดีนะครับเขียวดี ต้นนี้ไม่ได้ตายนะครับต้นนี้ เพราะ โผล่ขึ้นมาแตกกิ่งขึ้นมาอยู่ ครับก็ ขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ